5 ข้อน่าโดนของ Modern PC Lenovo Yoga 530 หากพูดถึงการตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กดีๆ สักเครื่องไว้ใช้งาน เพื่อนๆ คงจะอยากซื้อครั้งเดียว และจบด้านการใช้งานที่ครอบคลุมทุกอย่าง ทั้งด้านการทำงานและด้านความบันเทิง วันนี้ BaNANA Top Trend มี Modern PC ดีๆ มาแนะนำกัน นั่นก็คือ Lenovo Yoga 530 ที่เป็นทั้งโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตในตัว ขอบอกตรงนี้เลยครับว่าของเขาดีจริงๆ ครอบคลุมการใช้งานได้ครบจบแน่นอน BaNANA Top Trend ขอเสนอ 5 ข้อน่าโดนของ Modern PC Lenovo Yoga 530 หากใครดูแล้วถูกใจ อยากเอาไปแชร์ต่อ ก็กดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe กันได้เลย ดีไซน์สวยพกพาสะดวก หากเพื่อนๆกำลังมองหาโน้ตบุ๊กมาใช้งานสักตัว คงไม่ได้อยากได้โน้ตบุ๊กที่มีขนาดใหญ่ หนักหน่วง และพกพาลำบากแน่นอน Lenovo Yoga 530 คือคำตอบของเพื่อนๆครับ เพราะ Modern PC เครื่องนี้ดีไซน์สวย น่าใช้ วัสดุก็ใช้อลูมิเนียมทนทาน แถมมากับบานพับ 360 องศา ที่เปลี่ยนจากโน้ตบุ๊กกลายเป็นแท็บเล็ต ให้เพื่อนๆได้ไปนอนดูหนังทำงาน สบายๆบนเตียงได้เลย และที่สำคัญมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้น พกพาออกไปทำงานข้างนอกสบายหายห่วงแน่นอน แถม Windows แท้แบบฟรีๆ หลังจากได้ Modern PC เครื่องใหม่อย่าง Lenovo Yoga 530 เพื่อนๆก็สามารถเปิดใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องวิ่งไปหาร้านลง Windows เถื่อนให้เหนื่อยใจ เพราะว่า Modern PC เครื่องนี้แถม Windows 10 มาให้ใช้งานกันแบบฟรีๆด้วย และยังสามารถอัปเดตเพิ่มประสิทธิภาพของ Windows ได้ตลอดเวลาอีกด้วย CPU แรงไม่มีหัวร้อน การใช้งานโน้ตบุ๊กสักตัว เพื่อนๆ คงจะไม่อยากหัวร้อนในความช้าของ CPU อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะทำงานหรือเสพความบันเทิง แต่สำหรับ Lenovo Yoga 530 ปัญหาเครื่องช้าจะไม่มีอย่างแน่นอน เพราะ Modern PC เครื่องนี้มากับ CPU สุดแรงอย่าง Intel Gen 8 ที่มีให้เลือกตั้งแต่ Core i5 ไปจนถึง Core i7 ไม่ว่าจะ Core ไหน ก็เร็วและแรงไม่ทำให้เพื่อนๆ หัวร้อนกันอย่างแน่นอน ฟังก์ชันแน่น Lenovo Yoga 530 คือ Modern PC 2 in 1 ที่พร้อมจะตอบโจทย์ทุกอย่างในการใช้งานของเพื่อนๆ อย่างแน่นอน โดยจอที่คมชัดขนาด 14 นิ้ว จะพิมพ์งานค้นหาข้อมูล หรือว่าดูหนังก็เต็มตาสะใจ และเมื่อจอมันเต็มตาขนาดนี้แล้ว การดูหนังหรือฟังเพลงของเพื่อนๆ ก็ยิ่งจะได้อรรถรสขั้นสุดไปอีก เพราะ Lenovo Yoga 530 มากับระบบเสียง Dolby Audio Premium ที่ให้เสียงสุดยอดผ่านลำโพง Harman อีกด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเป็นสายทำงานด้านออกแบบแล้วล่ะก็ ขอบอกเลยครับว่าทำได้สบายๆ เพราะใช้การ์ดจอคุณภาพอย่าง NVIDIA GeForce MX 130 ส่วนเรื่องแบตก็หมดห่วง เพราะใช้งานได้ยาวสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเลยทีเดียว และใช้งานเพิ่มได้อีก 2 ชั่วโมง โดยการชาร์จแบตเตอรี่เพียง 15 นาทีเท่านั้น Lenovo Active Pen ฟรี เมื่อเพื่อนๆเสียเงินซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้ว ก็คงไม่อยากเสียเงินซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรให้เหนื่อยอีกแน่นอน และ Lenovo Yoga 530 ตัวนี้เขาก็เข้าใจหัวอกเพื่อนๆ โดยการแถม Lenovo Active Pen ที่มาพร้อมความแม่นยำที่สูง และให้ความรู้สึกเหมือนใช้ปากกาจริงๆ ขีดเขียนมาให้เลยในกล่อง คราวนี้แหละเพื่อนๆจะได้ประสบการณ์การใช้งานที่เหมือนปากกาจริงๆ จะจดโน้ตหรือว่าวาดรูปเล่นก็ทำได้หมดแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับ Modern PC อย่าง Lenovo Yoga 530 ที่มาครบจบทุกการใช้งานจริงๆ ทั้งฟังก์ชันที่ครบ Windows ฟรี CPU แรง แถมปากกาก็ฟรี เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปจับไปเล่นของจริงกันได้ ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยนะครับ หรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้ที่ www.bnn.in.th สำหรับคลิปนี้ BaNANA Top Trend ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ